สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับอันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับอ่าให้ชมกันเรื่อยๆนะครับโอ้ Caterpillar นะครับอ่าสามสองสาม ที่เอ็นนะครับโอ้หกสูบนะครับอืม ร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับอืมดูนะครับอันนี้ก็ งัดหินให้ดูครับอ่าตรงนี้นะครับ อืมดูครับหิน ใหญ่นะครับ งัดออกมาหมดเลยนะครับกับ สามสองสามนะครับ ดีซีคันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สิบล้อก็วิ่งออกหมดเลยครับเมื่อกี้ สวนทางมาสามคันเมื่อกี้นะครับ ว่าตัดไวอยู่นะครับหนึ่งจุดสามคิวนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ผมถ่ายให้ชมคลิปก่อนนะครับประมาณ สามนาทีครึ่งนะครับ แต่ก่อนก็ประมาณเกือบห้านาทีครับกับการตักลูกรังครับใส่สิบล้อนะครับ อ่าหกล้อก็ประมาณ สองนาทีนะ สองนาทีนิดๆนะครับก็ประมาณนั้นนะครับอืม โอ้โห ดูครับอืมอย่างแรงต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้คนขับก็โหดเหมือนกันนะครับ รถใช้งานนะครับปกติอยู่แล้วครับซื้อมา เอาไว้ใช้งานหนักๆนะครับมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ ซื้อมาเก็บไว้มันก็คงไม่ใช่นะครับ นี่ก็สร้าง นี่ก็ถมที่อ่าที่เดิมนี่นะครับอ่ายังไม่เสร็จนะครับ อ่า อ่าถ้ายังไม่เสร็จก็เหลืออีกประมาณไม่เยอะนะครับอ่า ดูครับที่ผมถ่ายเมื่อก่อนนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แกงัดอยู่ริมฝั่งนี้นะครับตอนนี้ก็โอ้โหตรงกลางงัดหมดแล้วนะครับอืมไวมากนะครับ แต่ว่าผมเห็นวันนั้นก็มีดีทูครับมางัดเป็นเพื่อนนะครับ อ่าไม่ใช่แกคันเดียวนะครับอ่าสองคันนะครับเมื่อก่อน เดี๋ยวตรงนี้ครับยังไม่งัดครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับอ่ากดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ๋อดูครับโอ้ขอครับ ได้ยินเสียงเลยครับ อืม อืม สุดจัดนะครับอืม เดี๋ยวเราไปชม ใกล้ๆกันนะครับอืม อืม อืม ครับรอสักครู่นะครับ สงสัยว่าจะมีคนโทรมาหรือเปล่านะครับ อืมนะครับดูนะครับ โอ้โห อ๋อดูนะครับอืม โอ้ โอ้โหเสียงนะครับอืม เสียวฟันเลยอืม ออกควันเลยนะครับ อืม ดูนะครับอืม โอ้โหควัน ขึ้นเลยนะครับ อืมขนาดใส่ ฟันนะครับแหลมเลยนะครับฟันปีศาจนะครับอืม อืม ก็กำลังรอสิบล้อมานะครับก็เลยไม่ อืมนี่ก็เป็นหินใหญ่แน่นอนนะครับเดี๋ยวแก งัดออกครับอ่ารอดูนะครับมาลุ้นกันนะครับจะออกท่าไหนนะครับ อืม โอ้โห เป็นหินใหญ่แน่นอนนะครับดูนะครับ โอ้โห อืม อืม ตรงนี้ครับศูนย์กลางหินใหญ่ครับอืมออกยากเหมือนกันนะครับอืม เอาใจช่วยนะครับเอา ลุยกันต่อแล้ว อืม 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 ดูนะครับวิวข้างหลังก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นใจกลางเมืองนะครับยะลานะครับอืม อยู่บนยอดนะครับ เอา เอายังไงต่อนะครับเอา ไม่ออกนะครับต้องรอสักครู่นะครับ อ่าครับ อันนี้ก็สิบร้อยก็มานะครับคันหนึ่งครับ ก็กำลังตักใส่อยู่นะครับ โอ้หินครับ ใหญ่มากครับ โอ้ทับขนครับ อืม ตันได้ครับ ห้าตันครับ ได้ไหมครับ สามกองนี้ อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อืม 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 ดูนะครับ อืม อืม ตรงนั้นก็เป็นดินแผ่นนะครับ เหมือนดินด้านนะครับ อืม โอ้ อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้ครับ อ่า ฝุ่นนะครับ อยู่ ต้องอยู่เหนือกว่าลมนะครับ อ่า โอเคนะครับ ผมจะเปลี่ยน อยู่ฝั่งนู้นก่อนนะครับ อืม อืม มีควันเหมือนกันนะครับตรงนี้ อืม อืม โอ้ อืม อืม ดูควันครับ โอ้โห สีใหญ่มากครับ โอ้ ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่กว่า สามสองศูนย์นะครับ รุ่นเก่าครับ ในเกณฑ์นะครับ เกณฑ์หนึ่งนะครับ อืม นี่ก็เป็นเกณฑ์สองนะครับ อืม รุ่นที่สองนั่นเองครับ อืม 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 โอ้ โอ้ ปั๊มครับ หอนสุดยอดมากนะครับ อืม นิ่มครับ อืม ขับสบายนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับ เต็มเต็มอุ้มนะครับ อืม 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 โอ้ ดูนะครับ โอ้โห สบายสบาย ยกเทเลยครับ อืม อืม โอ้ อืม อยู่ประมาณสิบตักได้นะครับ หรือว่าสิบสองครับ อืม หนึ่งจุดสามคิวครับ อืม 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 โอ้โห ดูครับฟันครับหมดเลยนะครับเล่นกับ ลูกรังครับของแท้นะครับอืม อืม อืม โอ้โห อืมดูหอนครับเสียงครับอืม อืม อืม อืมเครื่องยนต์นี่หอนเหมือนกันนะครับอืม โอ้โหแบกเลยครับ อืม เอาให้สะใจไปเลยนะครับเต็มเต็มเลยครับอืม อืม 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 กลัวหล่นนะครับกลัวหล่นนะครับอืมจัดให้หน่อยนะครับระเบียบ อืม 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 โอ้ยพอแล้วครับอืมไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับอ่ากดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันใหม่นะครับ เรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับรับชมนะครับอ่าจนจบนะครับ